โอเค
เอาล่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะกลับมาพบกับพี่ฝนและ
แล้วก็พี่เอกนะครับ
วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า
Among Us
Among Us
<laughs>
<laughs> เราจะต้องผ่านภารกิจนี้ให้ได้พี่เอกเราต้องไปด้วยกันสองคน
จะดีเหรอ
เออน่าจะดี
ไม่น่าไว้ใจนะลงข้างล่างกันกันนะ
ไม่น่าไว้ใจใช่เราจะได้แบบดูดูแลซึ่งกันและกันนี่เดี๋ยวให้ฝนเปิดไฟนี่ก่อนพี่เอกดูนะ
นี่นี่นี่ เออเปิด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 อย่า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 วนอย่าวน
ดูไว้นะ ดูไว้ ดู
อย่าวนอย่าวนอย่าวน อย่าวนอย่าวนอย่าวนไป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 
ที่ไหนแล้วอ่ะ ไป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 
เออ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 อย่าวนอย่าวน
เอ้ยไม่แน่ใจเลย เอ้ย
<laughs>
เอ้ย
อย่าวิ่งตามอย่า
ตามตามมีตาม
อย่าวิ่งตามอันนี้ทำอะไรเนี่ย
เอ้ย
โอ้พี่เอกต้องเอาถังน้ำมันมาใส่เดี๋ยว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 พี่เอกเอาถังน้ำมันมาใส่
พี่เอกพี่เอก อย่าอย่ามาเร็ว
ถังน้ำมันอยู่ทางนี้ดิ
นี่เราต้องไปด้วยกันนี่
มานี่ดิถังน้ำมันนี่ดิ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 นี่
นี่เปิดไปแล้ว
ยางยังศูนย์เปอร์เซ็นต์อยู่เลยอีกฝั่งหนึ่งดิ
ยังเหรอโอ เคโอเคโอเคอีกฝั่งเหรอได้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 
เรียบร้อยเต็มแล้วเต็มแล้ว
นี่ดาวน์โหลดดาวน์โหลดไฟล์แป๊บนึง
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
ดาวน์โหลดไฟล์นี่ต่อสายไฟ
อ๋อดึงดึงสายต่อสายไฟมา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 
เออมามา
มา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 
เราอยู่ไหนกันเนี่ยเร็ว
ต่อต่อต่อ ต่อต่อแล้วโอเค
เปิดยัง
complete แล้วไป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 
มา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 ทางนี้นี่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 
อันตรายอันตราย
อันตรายเร็ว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 
ถ้าเพื่อนโดนฆ่าตายสองตัวเราก็หมดเหมือนกันนะเนี่ย
นี่น้ำมันน้ำมันเติมน้ำมัน
เนี่ยน้ำมันน้ำมัน
อืมฟืบเข้าไปฟืบเข้าไป
โหกด hold to fill มามาดูดดูด
เทเต็มเต็มเต็ม
เรียบร้อยได้น้ำมันแล้วไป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 ทางนี้ดิไปทางซ้ายไปทางซ้าย
มามาต่อต่อต่อตี มานี่ดิไปไหนเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่เอกพี่เอกพี่เอกอยู่ไหน
อยู่นี่ <laughs> อย่าตามมาดูไว้ก่อนดูไว้ก่อน
เอ้ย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 
ขอเติมน้ำมันก่อนขอเติมน้ำมันก่อน เอาไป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 ตรงอื่นไปตรงอื่นน่ากลัวแท้
เอ้ยเอ้ยมานี่นี่นี่น่ากลัว
<laughs> นี่ทำอะไรเนี่ย กดไม่ได้
เฮ้ยตามตามอ่ะ
นี่อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรไม่รู้โอ้ยตามอ่ะตามอ่ะ เฮ้ยพี่เอกมานี้
เนาะน้องออกมาออกกล้อง
มานี้มานี่นี่นี่ขึ้นมา
เฮ้ย เฮ้ยคนนี้คืออะไรอ่ะ
คนไหนคนไหนนี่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 
เขามายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ทำอะไรเนี่ยนี่ต่อสายไฟก่อนพี่เอกเดี๋ยวฝนต่อสายไฟก่อนแป๊บนึง
เฮ้ย เฮ้ย
รอรอรอ
เฮ้ยไม่รู้ใครเลยเนี่ย
รอ
นี่ไม่รู้ใครเลยเนี่ย
โอเคเรียบร้อยมา
ไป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 ขึ้นบนบนดิบนบนดิบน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 อันนี้ทำอะไร
ต่อต่อไปไหนขึ้นบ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 น นี่ทำอะไร เติมมันเหรอ พี่เอกดูด้วยดูดูดูอ่ะดูก่อน
เอา ดูอยู่นี่ก็ดูอยู่ไม่รู้ใครฟาดด้วยเนี่ย
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยไปไกลกัน
มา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 
ไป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 เหลืออะไรเนี่ยเหลืออัปโหลด Data เดี๋ยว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 
เอ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้เอ้ย
ได้แล้ว
อย่าตามอย่าตามขอร้อง
เรียบร้อยไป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 
ไปไหนต่อไหนต่อทางไหนทางไหน
หมดแล้วออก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 ดิออกออกมาแล้วมาแล้ว
โอเค ออกไหนข้างบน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 
เฮ้ย
ทางนี้นี่นี่นี่
มีใครตายยัง
ยังยังเดี๋ยวเชื่อมสายไฟก่อนแป๊บนึง
ยังยังไม่ได้เชื่อมอีกเหรอ
ยังโอ้โอ้
อ้าว มีคนตาย
โอ้โอ้มีคนตายใครใครที่ไม่อยู่กับเราเมื่อกี้พี่เอกใคร น้ำเงินอยู่กับเราเปล่าเมื่อกี้
นำเงินอายุแต่ไม่รู้เหมือนกันหายไปพักนึงม่วงอะตายนี่เราเอาเอาตัวนี้เลยเราเอาตัวนี้
ม่วง น้ำเงินม่วงตายเหรอ นี่นี่นี่เหลืองเหลืองเหลืองเอ้ยไม่ใช่อะไรส้ม
เหลืองเหลือง ส้มอ่ะส้มเอาเหลืองใช่ไหม
ส้ม
เอาส้ม
เหลืองพี่ฝน
ส้มส้มส้มก่อนเลยส้มก่อนเลยส้ม
ส้มส้มส้ม โอเคโอเค อ้าว
อ้าว
โอ้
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 report รัวๆอย่างงี้
โอ้ โอ้อย่างนี้ต้องรัวๆกดกด
อย่าอย่าอย่า
พี่เอกกดกด
อย่า
กด
อย่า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 
กด อ้าว
โดนแล้ว โอ้
โอ้
ตายเลย ว่า โอ้ย เละเลย
โอเคโอเค โอเค
ว่าแล้ว
โอ้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เนียนเนียนนะเดินตามแล้วขอหายไปพักนึงไง
เออ อีกสิบแปดวิอีกสิบแปดวิ
น่าสงสารตัวสีส้ม
โอ้ยังขำ ขำเลยอะ โอเค
อ่ะไปเดี๋ยว
ไปต่อไปต่อ
รอบเนี้ยถ้าพี่เอกได้เป็นนะพี่เอกจะ
มีกี่คนเนี่ยตอนเนี้ย
จะฆ่าทุกคนเลย โหไม่ได้เป็นน่ะ
อ๋อตอนนี้มีกี่คนหกคนแล้วนะโอเค
อืม
ไม่รู้ใคร น่าจะเป็นเพื่อนเราหมดเลยนะ น่าจะเป็นเพื่อน
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ใช่โอเคพี่เอกพี่ไปไปทำภารกิจกันเร็ว
นี่เอาใกล้ๆก่อนเลยไหม
ทางไหนอยู่ไหนเนี่ย
พี่เอกอยู่ข้างบนเนี่ย
โอ้ยยังบนนะ
กำลังโยงสายอยู่
เออเออ
มีตัวอะไรเข้าข้างหลังไหมมีตัวอะไรเข้าข้างหลังไหม
<laughs> อย่ามาใกล้เรา น้ำเงิน
ไม่ไว้ใจอ่ะ
<laughs> ไม่ไว้ใจดิ
ไปไปไปทีละห้องทีละห้อง
ไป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 เดี๋ยวฝนเองพี่ฝนเอง อันนี้ดาวน์โหลด พี่อย่าแย่งดิ เฮ้ยมาแล้วตัวน้ำเงินมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว วิ่งตามหน่อย ไปทางขวาไปทางขวาไปทางขวา
อยู่ไหนเนี่ย
ไม่ค่อยน่าไว้ใจ
ขวาขวาขวาทางนี้นี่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 เดี๋ยวนี้ก่อน
อ่าไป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 
ดาวน์โหลดดาวน์โหลดแป๊บนึงดูไว้ดูไว้ดูไว้
ยืนซะ ยืนซะติดเลย
<laughs> ดูไว้เล็งไว้ด้วย
ไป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 
เอ๊ะ ทางนี้มีไหนนี่ขวาขวา
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
ขวาข้างล่างนี่พี่เอกไปไหน
เอาเลยเอาเลย
ดูไว้นะเดี๋ยวเชื่อมสายไฟก่อน เขียวเขียวเขียว เหลืองแดง
ส่องอยู่เนี่ย ส่องอยู่ส่องอยู่
complete complete เรียบร้อยอันนี้อันนึง
อ่าอ่าโอเคดูดแล้วดาวน์โหลด
เออดูไปเลย
ปื๊ด
ดาวน์โหลดใช่ไหม ฝั่งนี้มีอะไรอีกวะเนี่ย
เขาเหมือนเขาทำภารกิจอยู่เหมือนกันนะ
ใช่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 โอเคไปนี่ต่อพี่เอกมาเร็ว
กำลังวิ่งอยู่กำลังวิ่งอยู่
ล่างล่างล่างตามมา
ตึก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  ห้องนี้ไม่มี
นี่มาห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ห้องนี้
นี่เอาใครทำพี่เอกเหรอ
เอาพี่ฝนทำไปเดี๋ยวพี่เอกดู
พี่ฝนนะโอเค ดาวน์โหลดไฟล์
ตกลงนี่ทำภารกิจหรือว่าแบบมายืนเนียนกับเราเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ดิปึ๊บเอาล่ะ
เอาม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 าไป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 
ไปไหนต่อ ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้น้ำมันน้ำมันน้ำมัน
นี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ นี่พี่เอกโยงใครโยงสายไปแล้วนี่
พี่เอกพี่ฝนเอาน้ำมันก่อน
เฮ้ยเขาเขาไปอีกแล้ว
พี่ฝนเอาน้ำมันก่อน
เดี๋ยวพี่เอกกำลัง
อ้าวได้แล้ว
กำลังดูอยู่เขาไปอีกแล้ว
ได้แล้วเนี่ย
เฮ้ยมีคนตาย
เฮ้ยพี่เอกอยู่ไหน
เฮ้ยตัวสีม่วงตาย
เอาอีกแล้วเหรอ
เขาเข้ามาแล้วตัวสีม่วงตายเฮ้ย
สีม่วงเหรอ น้ำเงิน เอาอีกแล้ว เอาอะไร
ตัวสีม่วงตาย
บู โอเค บู
ไม่น่าไว้ใจ ตอนนี้มันไว้ใจไกลไว้ใจ <laughs> พูดผิด ไม่สามารถไว้ใจใครได้ตอนนี้
บูโอเคโหวตแล้วบลู
อ่า เพราะว่าความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
นี่
เอกฉันท์มาก
เย้
เอ๊ะ
โอ้
โอ
เฮ้ วู้ฮู้ชนะ
อื
yes
ม
yes
เป็นครั้งแรกเลยนะครับ
yes yes
ที่รอดมาได้
ไปต่อ
อ้าว เพลิดเพลินเจริญใจจริง
โอ้ได้ตังค์ด้วยอ่ะเฮ้ยได้ตังค์แล้วไปทำอะไรได้เนี่ยพี่เอก
โห เนียนมากเลยอ่ะ
โอ้สามร้อย Robux ก็เปลี่ยนสีอ่ะ โอ้ my god โอเคอีกอีกยี่สิบกว่าวิเนี่ย <laughs> เนียน
เดี๋ยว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 ทำอะไรได้บ้างเนี่ย เฮ้ยสองเอ็กซ์
เฮ้ยเราสามารถใช้อะไรอ่ะยุทธอะไรอ่ะ อ๋อเราเปลี่ยนเปลี่ยนสีได้ใส่หมวกได้
ไหนอะ
นี่ไง แต่ว่าเราใส่ไหนดีอ่ะ เดี๋ยวก่อนพี่ฝนใส่หมวกฮาโลวีนนี่ว่าใช้ได้ไหมอ่ะมีอยู่ร้อยสี่สิบ
อ้าว เราไปซื้อที่ไหนเนี่ย
นี่โอ้โอเคบาย
เอ้า พี่หาปุ่มบายไม่เจอ
อู้ ได้ไหมอ่ะเราใส่ได้ไหมอ่ะเมื่อกี้ น่าจะไม่ทันอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองไปต่อ
โหน่าเบื่อ ไม่ได้เป็น เฮ้ย คนเยอะขึ้น
อุ้ยคนเยอะเฮ้ยหลายเจ้ามาหลายเจ้า
มา
<laughs> ป่ะเราต้องไปเป็นหมู่คณะพี่เอกข้างบนมีก่อนข้างบนก่อน
เดี๋ยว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 ข้างบนก่อน
พี่ฝนเองต่อสายไฟ
เอาดาวน์โหลดไป ไม่ ไม่ ไม่วิ่งตามแล้วอะ
อ่ะเรียบร้อยมา
เอาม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 า
ทางไหนทางไหนเอาดาวน์โหลดไฟไหมเออทีละอันทีละอันไม่ค่อยไว้ใจใครเลยช่วงเนี้ย
อันนี้นี่นี่นี่ ปึ๊บ ทีละอัน ทีละอัน ฮะ ต้องไปเป็นทีม ต้องไปเป็นทีม
เออต้องมีทีมต้องมีทีม
ข้างล่างมีไหมข้างล่างไม่มี
ข้างล่างเหรอ
ไปทางขวาก่อนไป
ทางไหนขวาเหรอ
ขวา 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 ขวา
โอเคขวา
นี่ข้างบน เฮ้ย เปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้วเมื่อกี้เพื่อนเปิดแล้วลงมา
ร้อยเปอร์เซ็นต์อ๋อ มันจะเป็นสีฟ้าเนาะ
ใช่มันจะหายไปนี่นี่นี่ล่างนี่ล่างล่างล่าง
โอเค เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่น่าไว้ใจ
อยู่ไหนอยู่ไหนนี่เนี่ยนี่นี่นี่
เอา เอา กดเปิด
พี่ฝนเปิดแล้วนะ
กดเปิด เออ
เออเดี๋ยวต่อสายไฟก่อนแป๊บนึง ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนถ้าแบบแทงข้างหลังเราตอนนี้คือเพื่อนรู้เลยนะอย่า
อย่า อย่าอย่าอ่า
อย่าอย่า
เปิดละ เปิดละ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เอ้ยตัวตัวสี ตัวสีม่วงขอทำ quest ได้อยู่
เอ้ย เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ทางไหนทางไหนทางไหน
ลง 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 ลง
ลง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 มานะซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายซ้ายนี่นี่ห้องนี้ห้องนี้
นี่นี่เฮ้ย ห้องนี้มันเปิดอยู่แล้ว
โอเค ห้องนี้เปิดแล้วเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่ห้องนี้โอเคเอ้ย
เฮ้ย ตกใจหมดเลย
เพื่อนตาย
ตัวสีเขียว
เพื่อนตายเมื่อกี้เมื่อกี้น้ำเงินอยู่กับเรา เมื่อกี้น้ำเงินอยู่กับเราใช่อันนี้ไม่รู้ว่า ต้องเปิดแชทดู เพื่อนบอกว่าอะไรพิงค์หรอใช่หรอ
พิงค์เหรอ
จริงหรอ
อืม
<laughs> พิงค์หรอจริงหรอ ไม่แน่ใจอ่ะ
Yellow Blue แล้วก็ Black เนอะ
Yellow blue red อยู่อยู่กับเราใช่ Skip หรอ
skip ก่อนแล้วกัน
โหวตใครอ่ะเขาโหวตใครอ่ะ skip หรอจะ skip หรอเฮ้ยเขาโหวตกันนะ
ก็ก็โหวต skip ได้
skip ได้เหรอโอเค skip ก็ skip โอเค
ใช่
confirm มา ไปต่อ
ไม่มีใครออก
<laughs> ไม่มีใครออก ชั่วโมงนี้ต้องระแวงกันใหม่
เอา
แล้วภารกิจที่เราทำไว้โอ้ยยังได้อยู่พี่เอกพี่เอกอยู่ไหนอะ
ต่อต่อเหลืออัพโหลด
พี่เอกอยู่ไหนเดี๋ยว
อยู่ล่างอยู่ล่างไปไปไป
ไปไปข้างล่างเร็ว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 
สีเทาสีเทา
อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ยังตรงนี้ยัง
ตรงไหนตรงไหน อยู่ไหน
ตรงนี้ยังพี่เอกมากับสีดำ
เฮ้ย มากับสีดำนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่เอกจะดูสีดำเฮ้ยสีดำมันไม่ทำว่ะ
รอรอรอ รอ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 
สีดำมันไม่ทำ
ภารกิจอะนะ
เดี๋ยวดูสีน้ำเงินก่อน
น้ำเงินไม่หรอกเมื่อกี้อยู่กับเราอยู่เลย
เดี๋ยวพี่เอกขอดูก่อนมันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนี่หว่าอ๋อ
เฮ้ยมันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
เอาไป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 
ไปนี้มานี้เร็ว เร็วข้างล่างนี่ เดี๋ยวฝนเติมน้ำมันพี่เอก ข้างล่างเติมน้ำมัน ใครเติมพี่เอกเติมหรือฝนเติม
อ่ะพี่ฝนเติมไปเดี๋ยวพี่เอกโอ้โหแล้วไปอยู่กันต้องสามสี่คน
ฝนเติมนะ ปึ๊บ อ่ะภารกิจ complete อันนี้ ไปไหนต่อ
เอาไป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 ทางซ้ายไปทางซ้ายเร็ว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 
ซ้ายเหรอเฮ้ยแต่เหมือนมันมันยังไม่ complete อ่ะ มันยังไม่เต็มอ่ะ
เต็มยังไง
หรือไงอ่ะ เต็มแล้วอ่ะ เฮ้ยนี่ไงเอาอีกแล้วสีม่วงตาย
โอ้โหแล้วสีม่วงมีสีอะไรอยู่กับเราบ้างไง
เมื่อกี้พี่พี่เอกดูมีสีอะไรอ่ะ
สีขาวสีขาวกับสีฟ้าเนี่ยไม่อยู่กับเรา
โอ้ my god
ที่อยู่กับเราคือตรงนี้หมดเลยใช่ไหม ตัวนี้อยู่เนี่ยตัวสีสีเทาเข้มเนี่ยอยู่ นะ
ไม่รู้อ่ะ
อืม
ไม่รู้ใครอ่ะครั้งเนี้ยไม่รู้ใครอ่ะทำไงนี่โหวตไปแล้วอ่ะเหรอ
เปียกโหวตตัวนี้แล้วกัน
ตัวไหน
อดัมอดัม
อดัมมาเหรออดัมเหรอใช่เหรอ
เอออดัม
เอาอดัมก็อดัม
ให้อดัมไปอยู่กับอีฟซะไปอยู่ใต้ต้นอะไรนะโอ้โห
แอปเปิลแอปเปิล
โอ้น่าสงสารน่ะบ๊ายบายนะอดัม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอดัมโอ้
โอ้ยอดัมเป็นจริงด้วย
impostor จริงด้วย เย่ เย่เย่ โอเค มา
มา
ทำภารกิจต่อพี่เอกอยู่ไหน
อยู่ข้างบนเนี่ยลงข้างล่าง
ลงล่างเหรอเอ้ยข้างล่างสุดเลย
งั้นงั้นเราไปทางซ้ายดีกว่า
ซ้ายเหรอ
แอบแอบอ่า
อ่าแอบแอบเราไปกันดีกว่าเราไปกันตามลำพัง
เฮ้ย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 ตัวสีเทาวิ่งตามเรามา
เฮ้ยมีตามมีตาม เฮ้ยมีตามเฮ้ยเฮ้ยพี่เอกรอเดี๋ยว
เฮ้ย
มีตามมีตาม
เฮ้ย เดี๋ยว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 
เฮ้ยมีตามโอ้โห
เฮ้ยตัวสีขาวก็วิ่งมานะตัวสีขาวเพิ่งวิ่งสวนขึ้นไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีตามห้องนี้ไงนี่เติมมัน
เติมเลย
เออพี่ฝนเติมก่อน
พี่เอกอยู่กับตัวสีเทา
โอเคภารกิจเรียบร้อย
ตัวสีเทาเข้าไปหาพี่ฝน
ตัวสีเทาเข้ามาพี่ฝนทำไม ต้องขึ้นข้างบนนี้มาเร็ว
ไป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 ข้างบนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ห้องนี้ ห้องนี้ยังไม่ได้ทำเลย
ทำดิทำทำ
ทำแล้ว
ตัวสีเทาเดินผ่านไปแล้วเหมือนเขาแบบกระตุกกระตุกอะ
นี่นี่นี่ตรงนี้นี่นี่นี่เจอแล้ว โอเค
ครบยัง
ยังรอเดี๋ยว
เหลืออัปโหลด Data อีกอันหนึ่งเอ๊ะ
อ่ะ เฮ้ย เรียบร้อย
อ้าว
อ้าว นี่ไงพี่ฝนชนะ
โอ้โห ไหนพี่ฝนชนะ
ใช่เปล่า เอาพี่ฝนแพ้เหรอ
แพ้เนี่ย Imposter Win ตัวสีขาวจริงด้วยพี่เอกว่าแล้ว
โอ้
ตัวสีขาววิ่งไม่เหมือนไม่เหมือนเพื่อนอ่ะชอบวิ่งไปทางอื่นอ่ะ
แต่ว่า ภารกิจเรา complete นะ
complete อะไรเราแพ้
เราแพ้เหรอ
ทำไมพี่ฝน
โอ้ my god โอ้ my god จุจุอย่าบอกใคร
อันตรายที่สุด
เอออย่าบอกใคร อย่าบอกใครนะจุกรู
โอ้แล้วอย่างงี้พี่เอกจะรอดเหรอเนี่ย
เออเขาเขาใส่หมวกกันไปหมดแล้วอ่ะ เหลือเราคนเดียวไม่ได้ใส่หมวกอ่ะ
รีบปฏิบัติภารกิจให้เสร็จสิ้นดีกว่า
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
ก่อนที่เอเลี่ยนพี่ฝนจะเข้ามาจัดการ
ไม่ เราไม่ทำใครหรอก เราต้องแบบต้องรอให้จังหวะมาก่อน
ปรืด
รอให้จังหวะมาก่อน รอให้มีจังหวะก่อน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ปึ๊บ
ตึ๊ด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 เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้คาตา
เฮ้ย ต่อหน้าต่อตา เฮ้ย เราไม่คิดว่าจะมีเพื่อนมาผ่านมาทางนี้
ต่อนะต่อตา
ไม่คิดว่าจะมีเพื่อน ไม่คิดว่าจะมีเพื่อนมาตรงนี้ เรา I'm sorry
เออ
I'm sorry จะกระจี้หัวใจ Oh my god skip vote confirm นี่
บราว
ว้าว ใครกัน ใครกันหรือ เฮ้ย มันต่อหน้าต่อตาแล้วพวกนายไปโหวตใครเนี่ย พวกนายไปโหวตใครกัน
เอ้ ยโหวตซะเลยดีไหมเนี่ย
โอ้
โหวตตัวนี้แล้วกัน
โอ้ โอ้ เฮ้ย จริงดิ
เอ้
โหมีคนโหวตตัวสีเทาด้วยเหรอ
นี่
โน เขาไม่ใช่
ก็ skip ไปเพราะว่า
เอ อ skip ไปถูกต้อง
ไม่พอนะครับถ้าคนรวมแล้วโหวตได้สามคนมั้งก็น่าจะหลุดไปแล้ว
โอเค ไม่มีใครรู้เลยเหรอ เมื่อกี้เราแบบต่อหน้าต่อตาทุกคนเลยนะเพื่อน
แหม
ทุกคนเลยนะเพื่อน
พี่เอกก็อยากจะชักชวนเพื่อนมาช่วยกันโหวต
อย่า
มันก็ไม่หนุกดีอย่างเงี้ยเนี่ยพี่ฝนก็ตายลอยๆมั้งกัน
ตายลอยๆอะไรตายลอยๆ ไม่มี
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
เฮ้ย เพื่อนตาย ใครคิวไปแล้ว
เพื่อนตายก็ report ดิ
ใครคิวไปแล้ว
เฮ้ย
มีเพื่อนคิวไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเอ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 ้ยอย่า
โอ้ยแสดงว่าอิม
อย่าอย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย body block body block
impostor ยังอยู่
body block body block body block แล้ว body block โหสองตัวเลย แย่แล้วหลบไปหลบไปอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ถึงรู้ว่าเป็นตัวอะไรเราก็ทำใจไม่ได้อย่าเข้ามา อย่า
โอ้ยเพื่อนตาย
เพื่อนตายแล้วกดโหวตเลยหาหาเรื่องโหวตเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าตกใจหมดเลยโอ้
เพื่อนตาย จัดการเออ
เครียดเลย
เออ
ฮ่า
โอเค โอ้ยมาพวกเราวันนี้เหนื่อยแล้วอะหา impostor กันตั้งนานเลยนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็
หาอะไรตัวเองเป็นแน่
<laughs> อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะวันนี้พี่ฝนต้องขอตัวลาไปก่อนจ้ารักทุกคนนะคะจุ๊บจุ๊บ If you like this video clip please follow and subscribe our channel. Thank you for watching. Goodbye นี่ในที่สุดก็ได้มาแล้วจ้า
เฮ้ย
ในราคาศูนย์เหรียญด้วยกัน
มันแพงอ่ะ
บ๊ายบายค่ะ พี่เอกเป็นไหมไม่ได้เป็นหรอเอออย่างนี้ค่อยมันหน่อยปะพวกเราไปกันต่ออีกสักหนึ่งตา
ไม่เป็น
ปะ เราไปด้วยกัน <laughs> คราวนี้เราไปด้วยกันได้แล้วไปไหน พี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
เปลี่ยนมาเปิดข้างบนกัน
เปียกเปิดข้างบนนะ
ใช่
เออ
ดึงเหลืองเหลืองเหลืองอันนี้เขียวไปนี่
ได้ยัง เดี๋ยวฝนมาเปิดอันนี้ก่อน
แดงไปข้างล่าง เอ้ยใครทำอะไรอ่ะใครไป
ดาวน์โหลดไฟล์แล้วเรียบร้อย
ใครไป stop ออกซิเจนแล้วคนที่ไม่อยู่ตรงนี้เท่านั้นที่เป็นคนทำได้ ใครอ่ะ ใครไปทำลายแหล่งออกซิเจนของเรา
เออเนี่ย
เนี่ยต้องมีคนที่เดินลงมาทางเนี้ย
โดนทำลายแล้ว เดี๋ยวฝนโอ้ยกดรหัสเหรอ password อะไรอ่ะสามหนึ่งหกศูนย์ห้า
เฮ้ยมีตัวสีส้มเข้ามา
ไม่ได้เหรอ password อะไรอ่ะ
เรียบร้อย ตัวสีส้มนี่เขาเข้ามาทำอะไรอ่ะ
นี่ password อะไรพี่เอก
ไหนอ่ะ อ๋อยังไม่กดกดเสร็จแล้วนี่มีคนกดเสร็จแล้ว
เอากดเสร็จแล้วเหรอโอเค พี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
ลงมาข้างล่างละไปทางขวาดีกว่า
ทางขวาโอ้คนเยอะอะ
คนเยอะมันช่างน่ากลัวเฮ้ยตัวสีส้มนี่ทำไมวิ่งตามเราอย่างเดียวเลย
ตอนนี้คนเยอะมาก
ไม่เห็นทำอะไรเลยวิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย body block ด้วยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยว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 
เอ้ยวิ่งตามด้วยอ่ะ
เออวิ่งตามวิ่งตามแต่ว่าเราอยู่กันสองคนไง
เฮ้ยเขาวิ่งตามเขาวิ่งตาม
เราอยู่กันสองคน
ตัวสีดำออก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 
มานี่มานี่มานี่เร็วตามมา
ตัวสีส้มน่าสงสัยมาก
สาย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 อันนี้นี้เดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อน พี่เอกเปิดพี่เอกเปิดมาแล้วดำมาแล้วเออพี่เอกพี่ฝนตายเออตัวสีดำนั่นเองพี่เอกเร็ว
เปิด ตัวสีดำเลย
สีดำเลยเออ black black เออ
โอ้โห black เลย black เลย
black เลย black black พี่ฝนโหวตไม่ได้ black เลยเป็นผีแล้วตอนเนี้ย black black ได้ไหม รอดไหมรอดไหม
อืม ทำไมถึงแบ็ค
ทำไมถึงแบ็คต่อหน้าต่อตา
ก็ สีเหลืองตาย
ต่อหน้าต่อตาดังเอือชวิงเลย
<laughs>
เจ็บแค้นอะไรเรามากนี่ออกเลยจ้า มาเห็นไหมถูกต้อง Imposter
ยังเหลืออีกหนึ่งตัว
ยังเหลืออีกหนึ่งเหรอ
ใช่ซึ่ง
โหพี่เหมือนเป็นผีอะพี่เอก
<laughs> พี่ฝนก็ล่องลอยไป
ล่องลอยนะ
ไปสืบราชการลับมา
เออโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ฝนไปสืบราชการลับให้
เฮ้ย ชึบ
ตามใครไปดีล่ะ
อันนี้เสร็จแล้ว
ไม่มีใครออกม่วงเหรอม่วงเหรอยังมีผีอยู่สองตัวตอนเนี้ย
เหลือสีเขียว เฮ้ย สีเขียววิ่งตามพี่เอกมาแล้วก็หนีไป
อ้าว ขาวขาวเหรอขาวมาตัวเดียวอะ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
ขาวมาตัวเดียว
อุ้ย stop react react พังอยู่ตรงไหน react react อยู่ข้างบน
ตามขาวอยู่ตอนเนี้ย
react อยู่ข้างบนเหรอ เนี่ยเหรอ
โซนิกนี่เลยนี่ไงโซนิกนี่เลย โซนิกโซนิกพี่เอกเลยนี่เลยโหวตโหวต
โซนิกเหรอ
โหวตเลยใช่ขาวขาวโซนิกโหวตเลยใช่
สีขาวสีขาว
สีขาว
ไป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  เฮ้ย
สีขาว น่าเห็นไหม
Innocent win ซะแล้ว ทำไมอ่ะ
innocent ชนะ โอเค
อ๋อ เขาทำภารกิจครบแล้วก็เลยชนะ
ถูกต้อง
ไม่ทันดูกำลังจะรีบวิ่งไปโหวต โอเค
<laughs> เอาล่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปจริงๆแล้วจ้ารักทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ